ก็เดี๋ยวมาลองตีตรงนี้ก็เป็นหมายนาน้ำท่วมครับตอนนี้น้ำลงครับ ก็ปลาน่าจะเริ่มรวมครับใช้เป็นกบยางศรพิษ ลองตีครับ
เช้ามาลมก็แรง
ตกแล้วครับ เดี๋ยวเดียวหมายแตก มีปลาช่อนนะครับ จากนิวศรพิษ ก็ใสสวยอยู่นะครับตัวนี้ ลุยนามาเลยครับ โอ้ย นี่นะครับเป็นปลาช่อน กัดนิวศรพิษสีเหลืองนะครับ อ่าไซส์ก็กำลังสวยครับตัวนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็สภาพหมายนะครับตรงนี้เป็นนาน้ำท่วมนะครับนี่ครับ น้ำท่วมเลยแล้วก็ช่วงนี้น้ำลงครับ ก็เลือกตีเลือกตีนาที่ติดคลองครับเพราะว่า อ่าถ้านาข้างบนเนี่ยปลาบางทีน้ำลงปลามันจะมา ลงมารวมข้างล่างครับอ่าลงมารวมนาที่ติดคลอง โอเคครับผม นิวศรพิษ ใช้งานได้ดีมากครับกับสภาพหมายแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ